ดีค่ะ วันนี้ได้แซลมอนมาตัวใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะ จะนำมาอบเพื่อรับประทานกับส้มตำค่ะ วันนี้จะได้ทานส้มตำแบบที่เป็นส้มตำจริงๆนะคะ พี่น้องคะปกติจะเอาหัวผักมาตำแทนมะละกอนะคะ วันนี้ได้มะละกอมาตำสักทีค่ะพี่น้องคะมะละกอลูกนี้ซื้อมาในราคาประมาณ 500 บาทค่ะปลาแซลมอนไปล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเช็ดให้แห้งค่ะ แซลมอนนี้เป็นปลาแซลมอนแช่แข็งนะคะ พี่น้องคะตัวนี้ซื้อมาประมาณ 600 บาทค่ะ ไม่แพงนะ ใส่เยอะเลยนะคะ มะนาว เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำไปอบเลยนะคะ พี่น้องคะวันนี้อยากจะทำต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับค่ะ มาทำเต้าหู้ไข่กันเลยนะคะ ไข่5 ฟอง น้ำเต้าหู้ 350 มิลลิลิตร นำมากรอง เปิดไฟแรง นึ่งภาชนะให้ร้อน หลังจากนั้นปิดฝานึ่งไฟอ่อนนะคะ แล้วเช็ดฝาหม้อเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้หยดน้ำหยดลงไปในเต้าหู้ไข่ของเราได้ค่ะ หรือถ้าใครมีผ้าขาวบางนะคะ ก็ใช้ผ้าขาวบางห่อฝาซึ้งก็ได้นะคะ แบบนี้จะสะดวกกว่าค่ะ นึ่งมาได้สักพักแล้ว มาดูเต้าหู้ไข่ของเราค่ะ พี่น้องคะไอ้น้ำหยดใส่เต้าหู้ไข่ของยายไหมค่ะ นี่ขนาดเช็ดฝาหม้อเป็นระยะระยะแล้วนะคะเสียดายจังพี่น้องคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีรสชาติอร่อยก็เพียงพอแล้วนะคะ หอมมาก สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหอม ซุปปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่หมูก้อนลงไปค่ะ เต้าหู้ไข่เด้งๆค่ะ ช่วงระหว่างที่รอต้มจืดสุกก็มาทำหมกหน่อไม้กันเลยค่ะ เป็นหมกหน่อไม้ที่หมกในหม้อนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแป๊บเดียวก็ได้รับประทานแล้วค่ะ หน่อไม้นี้ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ น้ำย่านางก็เช่นกันค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปในหม้อนะคะ ตามด้วยน้ำย่านาง ใส่เนื้อสัตว์ต่างๆลงไปค่ะ วันนี้ยายไหมใส่เป็นหมู3ชั้น แล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะคะ ผ้าขี้ริ้วนี้ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้อยากทานเห็ดด้วยค่ะ ก็ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ พริกกระเทียมตำละเอียดใส่ลงไป พริกแห้งพริกสดก็ใส่ไปเลยค่ะ หอมแดงต้นหอมใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าเกลือนิดชูรสหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำไปตั้งไฟเลยค่ะ หมกหน่อไม้หอมๆก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูก้อนนะคะ นี่เดือดผุดๆน่าสดมากเลยค่ะ ส้มตำที่เป็นส้มตำจริงๆนะคะพี่น้องคะ ปกติจะใช้หัวผักตำค่ะ รับประทานกับข้าวเหนียวดอกอัญชันร้อนๆค่ะ ได้เวลาที่รอคอยแล้วค่ะพี่น้องคะ อาหารทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันค่ะ ทานอาหารด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้ว ฟี่ข้าวเหนียวละ ข้าวเหนียวดอกอัญชันร้อนๆพี่น้องคะอาหารมื้อนี้ อย่างแซ่บ ผักตกฉาก ผักไว้ตรงนี้ ป๊าป๊า อะไรป๊าป๊า ละหมกหน่อไม้ลูก
อืม
หมกหน่อไม้ ปลา
Très bon.
อันนี้มี หมูผัดน้ำปลาใส่บวบด้วยนะคะ ของสองพ่อลูกทางนู้นค่ะ ไม่ทำเยอะ มีปลาถ้าทานไม่หมดนะคะ ก็เอาไว้ทำน้ำพริกหรือว่าทำนี่ก็น้ำยาขนมเส้นกระแซบจ้ะ หิวข้าวไหมลูก นี่ลามีเรียนค่ะพี่น้องคะ เลิกเรียนมาหิวข้าวตลอดเลย นี่ป๊าป๊าเอาร้อนๆนะ
แล้วก็ชิมด้วย
ชิมไหมคะลูกกับส้มตำน่ะเข้ากันไหมเนี่ยชิมดู แม่ใส่มะนาวเข้าไปค่ะไม่มีก้างหรอกอ่ะ
แล้วกับมีค่ะ
ชิมดูลูกไม่มีก้าง ไม่มีก้างแต่ก็ดูหน่อยนะ
อืม
ไม่ดูแล้วไม่มีก้างชิมเลย เนี่ย
Le saumon, ça? C'est gros, ouais.
ตัวใหญ่อ๋อมีอยู่แล้วลูก
C'est gros.
ดูดีๆนะลูกนะเอาไปพัก ร้อนๆต้นเสียงอ่ะลิซ่าเลยนะ ระวังก้าง
ปลาที่มีสักเยอะเถอะ
ยังไม่รู้ดูดีๆนะ ดูดีๆ ยังมองไม่เห็นหรอกตา ดู
Merci
ดูดีๆนะลูก
Très très bon.
อร่อยไหมป๊า
อร่อยมากครับ
ต้มจืดจะเป็นตะแซ่บก็ต้มจืดแบบนี้ มาพี่น้องค่ะ นี่แม่ทานเนี่ยค่ะ หมกหน่อไม้30 กลีบ30 กลีบหรือผ่าขี้ริ้ว หางปลาหางปลาเตะอีหลาแล้ว แซ่บบ่มึงไม่รู้เลย แซ่บทุกอย่าง หิว ลูกโดด ป๊าป๊าซุป
Mhm. Après, volontiers, ouais.
ต้มจืด
Mhm.
เบื้องกลางดีเด้อลูก
อืม
ไม่ว่าไม่มีก้างแต่มันก็มีแอบอยู่นะ ตำบักหุ่งสุดยอดเลย ถามว่าส้มตำแซ่บเป็นพิเศษไหมลูกวันนี้ ว่าเป็นมะละกอจริงๆไม่ได้ใช้
อืม ไม่เป็นแครอทเลย
จ้ะ ไม่ได้ใช้หัวผัก หันไปหาท่านผู้ชมหน่อย ว่าท่านผู้ชมอยากรับประทานกับพวกเรา นะคะ น้ำดำปื้อๆ เมื่ออาทิตย์ก่อน ไปสั่งตู้เย็นใหม่ให้ปู่กับย่าค่ะเพราะว่าตู้เย็นปู่ย่าเก่าแล้วพี่ซิเดได้พลังหน่อยจุ๊บ เขามาส่งเมื่อเช้านี้ค่ะ เป็นหนุ่มสองคนตัวใหญ่ๆนะคะ ต้องแบกตู้เย็นนะคะพี่น้องคะจากชั้นล่างขึ้นไปชั้น3นู่นนะคะ60ขั้นบันไดนะคะแล้วเขาก็เอาเครื่องเก่าลงมาด้วยนะคะเอาเครื่องเก่ากลับไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องคะ ตู้เย็นก็เครื่องเบ้อเร่อเบ้อร่า หนักก็หนัก เพราะว่าตู้เย็นเก่าแล้ว ตู้เย็นเก่ามากทำให้ไฟฟ้าตัดบ่อยนะคะ เป็นอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วค่ะ ก็เลยไปซื้อให้ใหม่
Bon.
เค้กเชอรี่
Elle est bonne ta soupe aussi, hein.
ไอ้ป้าเถิงบอกต้มจืดอร่อยมาก
J'ai plus faim, mais je mange par gourmandise.
อร่อยจริงๆพี่น้องคะ เหนียวตุ้ยๆ
Donc aujourd'hui, le repas est avec nous en classe alors.
Aujourd'hui, que en anglais.
J'ai une orange, je fais une orange écrasée, une orange pressée.
หลังจากทานอาหารเสร็จก็ไปส่งอีหลาที่โรงเรียนนะคะ จากนั้นก็แวะไปโรงพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมคุณปู่ค่ะ คุณปู่เข้าโรงพยาบาลได้ 3-4 วันแล้วนะคะ เนื่องจากคุณปู่ล้มบ่อยค่ะพี่น้องคะ ครั้งนี้ล้มหัวแตกนะคะ เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะที่เย็บนะคะ ครั้งนี้เย็บไป 3 เข็มค่ะ คุณหมอก็เลยให้คุณปู่อยู่โรงพยาบาลไปก่อนนะคะ แล้วก็มีพยาบาลมาดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ คุณปู่จะชอบล้มตอนกลางคืนนะคะ บางที คุณปู่ก็ลุกเข้าห้องน้ำนะคะ จริงๆ คุณปู่ก็มีกระบอกฉี่อยู่นะคะ แต่ว่าไม่น่าจะใช้ค่ะ มาเปิดดูทีวีบ้าง ฟังวิทยุบ้างนะคะ คือคุณปู่ขยับตัวบ่อยนะคะก็เลยให้คุณปู่อยู่โรงพยาบาลไปก่อนค่ะ
คุณหมอ
วันนี้ได้ขนมขบเคี้ยวนะคะ มาฝากคุณปู่พิซซ่าจากร้านนิกกี้นะคะ อุ่นร้อนๆมาให้คุณปู่ค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตและที่ขาดไม่ได้ที่คุณปู่ต้องใช้ตลอดนั่นก็คือไม้จิ้มฟันค่ะ
หนึ่งแพ็ค
วันนี้เอามาฝากคุณปู่ด้วยนะคะ พอเข้าไปในห้องคุณปู่ก็ดีใจมากๆเลยค่ะยายใหม่ก็ถามว่าหิวไหมคะ วันนี้มีพิซซ่าร้อนๆมาฝากค่ะ ปู่พูดขึ้นมาว่า ปู่ทานตอนนี้ได้ไหม ปู่คงจะหิวมากๆค่ะพี่น้องคะ คุณปู่บอกว่าอาหารที่โรงพยาบาลก็อร่อยดีนะ แต่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะคะ
Donc j'ai dit à Lise de téléphoner à
Comment va c'est?
mamie, était contente.
Ta mère, à quel âge?
Ça va, ça va, merci beaucoup. Plus de goût.
Oui, la pizza c'est meilleur.
Voilà, plus de goût.
C'est vrai.
Ah, quand tu senti l'odeur, tout ça, ça passe partout, quoi.
Vous dites c'est gratuit.
Ah ouais. J'ai récupéré ton attestation de mutuelle.
Ah, la mienne?
La tienne.
Non, c'est vrai.
Mais je l'ai prise, je n'ai pas dit à maman. J'ai fait dans la boîte aux lettres, j'ai ouvert, j'ai pris.
Ouais. C'est tranquille comme ça maintenant.
Comment?
Maintenant, on est tranquille.
Tu es tranquille, c'est moi qui la garde.
Ah, ça va, c'est bon, c'est bon.
Ce n'est pas la carte mutuelle. Je n'ai pas dit à maman parce qu'elle perd toujours tout.
Quoi qu'il arrive, elle est tranquille. Je suis tranquille.
Voilà, tu vois. Dossier suivi par Laetitia Voisin, attestation de droit. Voilà. Nous
Voilà, papy.
vous prions de bien conserver ce papier qui est votre attestation de droit à votre contrat de complément coiffeur.
Allez, dans le pantalon.
Pourquoi t'as pas payé le coiffeur alors 20 euros?
ขอให้คุณปู่หายไวๆ มีสุขภาพที่ แข็งแรงและ
Quand tu sentais l'odeur, tout ça.
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปค่ะ อาหารอีสานมีอะไรบ้างที่หนูจำได้
บ่ฮู้จำบ่ได้
อาหารอีสานที่ย่าเฮ็ดให้กินไหมลูก
ปลาร้า
เออ
ปลาร้าสับปลาแดก
ปลาแดกอะไร
ปอ
ปลาแดก
กุ้ง
ปลาแดกบอง
อาบงปลาแด
เออบองปลาแดก
ก
อะไรอีก ลาบ
ลาบหมูไก่ปลาบ่แม่น
ก้อย
ก้อย
ก้อยอะไร
ยังไม่รู้
ก้อยกุ้ง
เอ้า
ซุปหมัก
ถั่วบ่แม่น
ซุปหมัก
เขือ
ซุปมะเขือ
อีหยังนี่
ซุปมะเขือ แกงเขียว
หวาน
อ่า
อืม
ผัดกระ
เปา
อืม
แล้วก็บ่ฮู้
ต้มพระ
ฮะ
ต้มพระ
ไม่รู้
ต้มพะโล้ ต้มจืด ต้มยำ
อ๋อจะมากินตำหมากคุ้งคุยเหนียว ปลาเส้นแล้วก็ทุกอย่างจะอยากกินจ้า Je sais plus
ตำบักหุ่งปลากระป๋องข้าวเหนียวส้มตำป่นปลา
โอเค วันนี้เราจะมากินส้มตำตำหมากคุ้ง ปลาเส้นเส้นปลาเปิ้นปลาทูต้มยำกุ้งปลากระป๋องด้วย
โตเป็นสาวแล้วก็ไม่ใช่ว่าลูกอยากให้ป้อนนะคะ แม่นี่แหละอยากป้อน เวลาผ่านไปเร็วมาก อันนี้เป็นชีสนะคะพี่น้องคะ อีกสักหน่อยเขาก็จะโตนะคะ มีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วก็จะห่างแม่ เวลาอย่าห่างแม่เด้อลูกเด้อ อย่าห่างแม่เด้อลูก
ที่พันคอของป๊าป๊า ของมาร์เซย์
ทีมฟิตโอทีมฟิตทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
มาร์เซย์ ก็มาจากไหนลูก
แมคโด
อุ๊ย
5 ยูโร
ของแถมเหรอ
ของแถมจะเราเอา เมนู เราก็จ่าย5 ยูโร
อ๋อ ไปซื้อไอ้เบอร์เกอร์เมนู จ่ายเพิ่ม5 ยูโรก็ให้ผ้าพันคอมา ป้าไอ้เพิ่นถึงดีใจบ่
เขาดีใจดีใจเขาเห็นมันเขียนจะเราจ่ายเราให้เขาบอกเขาดูเอลิทเขาดูนูแบบนี้เขาบอกกับเมนูของเอลิท กับเมนูของลาเราได้อันนี้ไหมหนูบอกได้ เขาบอกเอาก็จ่ายไป
เออ